สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเช็คความรู้สึกของเขาผ่านไพ่นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกท่านนะ ท่านนึกถึงคนคนนั้นได้เลย ขณะที่อาจารย์สับไพ่นะ เราจะมาสแกนความคิดความรู้สึกของเขานะ เขาอยากบอกอะไรถึงท่านผ่านไพ่นะคะ ไพ่ชุดนี้ชื่อชุด Heart Message ข้อความจากหัวใจเขาอะนะคะ เรามาดูใบแรกเลยค่ะ เขาอยากบอกอะไรนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับท่านนะคะไพ่บอกว่า คุณทำให้ฉันอกหัก แต่ไม่เป็นไร ฉันก็ยังโอเคอยู่นะคะ You have broken my heart, but it's okay นะคะคุณทำให้เขาอกหักหรือเปล่านะคะไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ พลังงานใบถัดไปเขาบอกว่ายังไงฉันรอคอยคุณอยู่ตรงนี้เสมอนะคะI have been waiting for you right here. เออเขายังรอคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะยังปฏิเสธยังไม่ได้เขาเรียกว่าตอบรับความสัมพันธ์กับเขา เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะเขายังรอคุณรอคุณเปลี่ยนใจ รอคุณที่จะบอกรักเขาอยู่นะคะ พลังงานใบถัดไปอ่ะเขาบอกว่ายังไง โอ้โห I want to marry you. ฉันต้องการแต่งงานกับคุณนะคะ ข้อความจากเขานะคะ ใบถัดไปค่ะไพ่บอกว่ายังไง ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้ความหมายของความว่ารักแท้นะคะ Thank you for making me know what true love is นะคะใบถัดไปค่ะเขาอยากจะบอกอะไรอีกนะคะไพ่บอกว่ายังไง ฉันน่ะช่วงนี้ฉันอาจจะไม่ค่อยพร้อมที่จะคุย อาจจะงานยุ่งนิดนึงนะ เออเขาก็บอกคุณว่าช่วงนี้เขาอาจจะเงียบๆหรือนิ่งๆไปประมาณนี้นะคะใบถัดไปแล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีกฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ โปรดอยู่เคียงข้างฉันนะที่รักนะคะ I will do anything for you, baby. Please stay by my side. เขาบอกให้คุณอยู่เคียงข้างเขานะ โอเค ใบถัดไปค่ะฉันสัญญาว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น I promise I will love only you นะคะ ขออีกสักสามใบนะ ขออีกสักสามใบไพ่บอกว่ายังไงอีกฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดในตัวคุณมากเลยอ่ะ อยากโทรหาคุณทุกวันแหละนะ I feel strangely attracted to you and I wanna call you every day นะคะขออีกสองใบค่ะ ไพ่บอกว่ายังไงอีก ฉันอยากเดิน บางครั้งฉันก็อยากเดินจากคุณไป คือเหมือนเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแน่ใจอะว่าคุณน่ะคิดและรู้สึกแล้วก็รักเขาอะเหมือนที่เราอ่านมาตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าคุณน่ะเขาก็ยังรอคุณอยู่อะคุณควรที่จะบอกความจริงในใจคุณกับเขาบ้างก็จะดีนะคะเหมือนเขาไม่แน่ใจนะคะ อาจารย์ขออีกใบสุดท้ายค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะใบสุดท้ายเขาบอกว่าไงนะคะเขาบอกว่าฉันเชื่อว่าเราอะเกิดมาคู่กันนะ เออเนี่ยเขาเชื่อเลยนะคะ I believe we are meant for each other เราเกิดมาเพื่อเป็นคู่กัน อยู่เพื่อเป็นเขาเรียกว่า support ซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกัน นี่คือสิ่งที่เขาคิดถึงคุณ และเขามั่นใจอะค่ะว่ามันคือใช่เลยอะนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองเปิดใจคุยกันนะ เมื่อท่านได้รับฟังคลิปนี้แล้ว อาจารย์ว่ามันอาจจะเปลี่ยนแนวความคิดจากที่ท่านไม่แน่ใจในตัวเขาท่านอาจจะแน่ใจและเปิดใจกับเขามากขึ้น อาจารย์คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าท่านหรือเขาก็น่าจะเปิดใจแบบรับฟังเสียงหัวใจของกันและกันมากขึ้นนะคะ ขอให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้สมหวังในรักและมีความสุขนะคะ อย่าลืมถูกใจกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ